ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ซินนะคะ ซินดี้ซีดีค่ะ ซินนะคะก็เรียนที่ UCL MSc Management ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะไม่ได้จะพามาดูที่เรียนหรอกค่ะ จะพามาดูว่ารอบๆตึกนะคะที่ซินเรียนที่ Canary Wharf เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Canary Wharf Garden ค่ะ มาเลย
ตึกนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆกับ One Canada Square ค่ะ แล้วก็ข้างบนนะคะก็จะมีดอกไม้อะไรอย่างงี้เต็มไปหมดเลย มานั่งชิลๆพักผ่อนได้ค่ะ หลังจากที่เราลงมาจากสวนนะคะ ก็จะมี tunnel เนาะซึ่งแบบเป็นเหมือนอุโมงค์ให้เราเดินไป แล้วก็มีความแบบกราฟฟิตี้นิดหน่อยค่ะ จริงๆนะคะโซน Canary Wharf เนี่ยค่อนข้างเหมือนช่องนนทรีเลยเพราะว่าเป็น Business District ค่ะ เราก็มาถึงที่สุดท้ายแล้วนะคะ ชื่อว่า harbour quay ค่ะ ข้างๆนะคะก็เป็นสวนสาธารณะเนาะมานั่งปิกนิกได้ค่ะ ถ้าใครอยากมาเรียนต่อที่อังกฤษหรือว่า UCL นะคะ ก็สามารถติดต่อพี่ๆที่ siuk ได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆเขานะคะ เป็นตัวแทนโดยตรง แล้วก็ไม่มีคิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ